ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Final Fantasy 7 Remake ทันใน part ที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วนะครับผม โอเค ผมหยุดพักตรงนี้ไป เดี๋ยวไปเล่นกันต่อดีกว่า ไป let's go ไปลุยกันไม่ให้ไม่ไม่อะไรนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เออ พูดติดเตียขัดซะงั้น หลบเร็ว เป็นการหลบที่ชิลมาก ไอ้นางหมานี่อีกแล้วเหรอ เออกลับไม่ได้แล้วด้วย ใช่
進めるなら問題ない。
ขอแค่ไปต่อได้ก็มีปัญหานะ ไปไปไปเออเออไม่ได้ใช่ reload ซี reload reload ซีเออ คนอื่นเขาไปแล้วผมยังไปไม่ได้ไงติดไอ้เนี่ย reload ซีกระสุนเยอะจัง โอ้โห ไม่ได้เลยแฮะ โอ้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  มันไม่ reload แล้วทีล่ะ เออ มันต้องไปทีละอันเหรอวะ โอ้ย จะถึงอยู่แล้วเมื่อกี้ โอ้ย เอิ่ม เอิ่ม โอ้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  มันก็กระหน่ำยิงเกิน อะไรวะเนี่ย เปิดมาก็เจอกระหากระสุนเลย เปิด part มาก็เจอหากระสุนเลยนะ ขอเช็คเลือดก่อนนะ โอ้โห โดนไปเยอะเลยอะ ใช้ Mega Potion ให้ข่าวเลยนะ เกินปุยไหมเธอ อยากได้ใช่ปะ ก็มาเอาดิ เออ อ่ะ แล้วแต่เลย บาเลตโต เดี๋ยวนะ มีตัวเหรอ เอาทีละตัวแล้วกัน ฮิวที่ แล้วก็ อ๋ออ๋อขั้นสองดีกว่า มันนานไป บวกทีละตัวแล้วนะครับ ผมเอาตัวนี้ เขาเอาตัวนั้นกัน และแน่นอนว่า รออยู่ ยี่สิบสอง เลยเหรอ ชาร์จนานหน่อยแต่คุ้มอยู่ เอาละช็อตมัน ลุมช็อตมัน ชาร์จนานหน่อยแต่หมดพอดีด้วย <laughs> ยี่สิบสอง หมดเกลี้ยง แต่ก็ไม่ใช่ปัญหา ดับไปซะ โอเค
こんなところかな。
ดับไปซะ ขึ้นบันไดใช่ไหม เอ็ม พี หมดเกลี้ยงเลย ไล่เหรอ เดี๋ยว ขึ้นไปขอแจ้งเติม เอ็ม พี ก่อนนะฮะ เดี๋ยวเผื่อเจอเก้าอี้ เออ ไว้ก่อนก็ได้ อะไรวะนั่นน่ะ ไม่น่าจะเจอเก้าอี้เร็วๆนี้นะ ถ้าอย่างเงี้ย เอาอีเทอร์ปะที่เพิ่ม เอ็ม พี เพิ่มยี่สิบ อีกที thank you โอ้ โอ้ มันเจ็บ มันเจ็บ โอ้ย มันเจ็บ โอ้ย มัน ให้ตายเถอะ ขอเช็คก่อน แต่แพ้ไฟแน่นอน ลมด้วย โอ้ย แบลเลต
落ち着いていけ。
ได้เวลาใช้งานนายละ เป้านิ่งอย่างนี้
次に備えろ。
เป้านิ่งอย่างนี้นี่ไง
うん、わかってる。
เติมไปทำไมก็ไม่รู้ เจอแล้วเนี่ยที่นั่ง เติมทำไมไม่รู้ ให้ตายเถอะ แวะซื้อของแป๊บนึง เอ๊ะ สวยเลย สามอันดิ มีเมกาเขาให้จะขายแบบนี้ผมใจชื้น ฟินิกดาวด้วย ไปกันต่อ ให้รีเจนแบบนี้แสดงว่าจะเจออะไรที่ใหญ่อยู่แล้วใช่ไหม อย่างเช่นไอ้ตัวที่ยิงเราเมื่อกี้น่ะนะ ถูกทางปะเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวทางไปมันทางไหนวะ ไม่ใช่ทางนี้เหรอ เออ เออ ทางนี้ก็ไม่ใช่เหรอ อ๋อ ทางนี้ต่างหาก ขอไปครับผม ขอไป ผมอาจจะดูหลงทางแต่ผมหลงทางจริง ทางลงไปนั่นคืออะไร ลงไม่ได้ โอเค นึกว่าลงได้ เราต้องไป เดี๋ยว คัดซีนนี่หว่า มันเดินไปเอง
クラウド。
เท้า ตาสีฟ้าสวยดีนะ อะไรนะ โอ้โห เศษซาก มันโหดร้ายมากเลยอะ มัน มันไม่สนใจประชาชนเลยเหรอ ชินละ ภาพนี้สวยมาก
また
เรา
店やろうぜ。
มาสร้างบาร์ขึ้นใหม่กันเถอะ
うん。
อืม
やろう。
ต้องแบบนั้นอยู่แล้ว
クラウドも
เขาก็จะช่วยใช่ไหม
手伝ってくれる？
ช่วยอยู่แล้วดิ ไม่พูดซะด้วย อ่าพูดมา
安くないぞ。
ถ้าจ่ายไว้แล้วก็นะ แหมอย่าคิดเงินอีกนะเราเนี่ย ช่วยฟรีหน่อยเหอะสักงาน เฮ้ย เฮ้ยอ๋อนี่จะคิดเงินอย่างเดียวเลยสำหรับฟรีไฟแล้วผมไม่คิดเงินนะครับ เมื่อกี้ที่เขาพูดไปถือว่าไม่ไม่ไม่นับแล้วกันนะครับอ่ะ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 ใช่ไหมใช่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 ไปต่อดีกว่าเออ อะไรครับเนี่ย มีอีกเดี๋ยว ไปตีกล่องก่อน ต้องปีนไปถึงไหนมันน่ากลัวจังเว้ย สูงเกินบางที นี่ข้าต้องเท่ตลอด มาถึงก็โดนยิงเลย โอเคต้องเจอนายแล้วสินะ วิ่งงั้นเหรอเอ่อโอเค โว้วิ่ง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  เฮ้ยระวัง โอเคต้องวิ่งซิกแซกถ้ามันยิงตรงไหนเราหลบจากตรงโอเค กระโดดโอเค ไงต่อ โดนดักซะแล้ว เบื่อจะวิ่งไล่จับแล้วนะเว้ย มาเลยได้เวลาบวกแล้วเหรอ เอ่อ ไม่เรียกว่าบวกใช่ไหม เท่าที่ดูเดี๋ยววอลคิลี่เหรอชื่อมัน ถ้าทางจะแพ้สายฟ้าเนี่ยเหรอฮะ
確実に。
การโจมตีระยะประชิดสายฟ้าลม เพิ่ม stack อย่างรวดเร็วแต่การโจมตีระยะไกลและเวทส่งผลต่อสกิลอ๋อโอเคขอบคุณมาก ระยะใกล้ได้ ระยะไกลก็ได้ ระยะไกลไม่ได้สิระยะไกลจะมีผลน้อย ไม่งั้นก็เอาทันดาร่าแล้วกัน ทันดาร่า แพ้ลมด้วยนะ บาเลต เรามีของให้บาเลต คือลมเออ ย้ายที่กันหน่อยไหม
大丈夫か？
เป็นอะไรไหมโอ้โห มันเอ่อมัน เท้า จับไว้ เย้ย โอเค ก็ยังรอดอยู่ แหม เปลี่ยนที่ที่เสี่ยงน่าดู
安心するのはまだ早い。
ยังเร็วไปที่จะวางใจ เออรู้มาสอนมาให้ล่วงกันเถอะ อ่าตามนั้นแหละ เว้ยอะไรเนี่ย เออ อะไรวะน่ะ โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห มันก็ไม่บรรยะมันมันก็ไม่ไม่ไม่นี้กันสักเท่าไหร่เลย โอ้โหรุนแรงมาก โอเคฮิวก่อน ฮิวคาวก่อนนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็ฮิวตัวเองไป มันดาร่าไป แล้วก็คาว ยังไม่ได้ แล้วก็ อัญเชิญมันแพ้อะไรอะแพ้สายฟ้ากับลม ยังไม่มีอะ ยังมีตัวสายฟ้า โอเค ไงต่อ เอ๊ะ เอ๊ะ อะอะอะไรวะน่ะ ฮะ อะฮะ มันไม่โดนสแต็ก ก็เหรอ ไม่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 เลยเหรอ
しのげる。
บาเลต จะเอาตัวอัญเชิญจากบาเลตนะฮะ โอเค แล้วโดนอะไรอยู่แล้ววะน่ะ เอาน้อนมาช่วย
よし、やっちゃおう。
ต้องทำลายยังไงอะ เอา ขอดูเส้นหน่อย อย่าไปอยู่ในระยะยิงสิ โอเค สายฟ้า ต้านทานมาก เดี๋ยวนะ ในช่วงที่มัน limit override การโจมตีทั้งหมดจะส่งผลสแต็กเกอร์เพียงเล็กน้อย เมื่อมันได้รับความเสียหายกายภาพถึงจุดหนึ่ง แค่ที่ชาลอน โอเค เข้าใจละ ก็คือกายภาพเท่านั้น โอ้โห นี่ บาเลตฮิวก่อน โอเค เมื่อกี้ผมหยุดอ่านนะ ขอไป เดี๋ยวตัวเองไปก่อน แล้วก็พี่ฟ้าไปฮิวเขา ต้องวิ่งจุกไอ้นี่ด้วยเหรอ โอเค น้องฮิวให้ละ ขอบคุณน้องมาก น้องให้บัฟแล้วก็ฮิว โอ้สวย งั้นไม่พอ เดาว่าเลเซอร์นั่นเจาะทะลุบาเรียได้ สลับตัว เอาล่ะ ได้เวลา Infinity End โอเค มันทำลายยากจังวะ ปุ๊บ อะไรอะ อุ๊ย ชิบหาย โอเค อืม เพิ่งเห็น ให้ตายเถอะไล่ตามอยู่ได้ ฮิวคาวก่อน เดี๋ยวนะสลับตัวแล้วก็ปล่อยฮิวคาว เพราะว่าไอ้นี่มันไล่ตามคนเล่นนะ มันไม่ไล่ตามตัวละคร โอ้โห สู้ไปหลบไปยากจังเลย แน่จริงก็ลงมาสิวะ เดี๋ยวนะ ขออนุญาตเพิ่มอันนี้ก่อนนะครับ ใช้เทอร์โบไปแล้วกันกับฟีฟ่า เต็มเลยอ่ะ สวยดิ จะได้หิวข้าวก่อน อาจจะเสียเวลานิดนึงครับ ขอไป เกือบโดน มันนานพังใกล้พังละ โอเค สวย ได้เวลา ทันดาร่า แล้วก็เปลี่ยนเป็นคาว แล้วก็ ทันดาร่า โอเค มีคนหลับว่ะ มีคนหลับว่ะ ทันดาร่า เราจะจุกนะครับ โอ้โห อ๋อ โอเค เข้าใจ ลิมิต ไปเดอะโฮ แล้วก็ ทันดา ลาก้า เท้าด้วย โอเค เรียบร้อยดี เรียบร้อย นี่แหละความแข็งแกร่งพวกเรา ไงล่ะ เรียบร้อย ยังไงต่อ เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะระเบิดตัวเอง อ่า อะไรอีกล่ะนั่น งานเข้า สรุปเข้าไม่เข้า เออ เข้าอะไรอย่างเงี้ย มันถล่มไง แล้วมัน ทีฟ้า ด้วย ทีฟ้าก่อน โอเค แล้วไปเลยล่ะ ได้ใช่ไหม โอเค ยังไง ทำไม นั่นกำลังจะบอกว่าเหมือนจะหลุดเลย อืม ทีฟ้า บาเลต จับไว้ โอเค ถือว่ายังรอดสามนะ ดึงขึ้น ดึงขึ้น โอเค ก็ยังครบทุกคนนะ ไปกันต่อ ยังไหวกันอยู่ใช่ไหม
スリル満点だったか。
บางทีมันก็ระทึกขวัญเกินไปนะเนี่ย
うん。
อืม จะขึ้นไปข้างบนที่ต้องลำบากขนาดนี้เลยเหรอ
さあ、もう一息。
เอาล่ะอีกแค่นิดเดียวเท่านั้น
どっからだ。
ต่อจากนี้สินะ
準備運動は終わりだ。
อุ่นเครื่องเสร็จแล้วถึงคราวเอาจริง โอเค เมื่อกี้แค่อุ่นเครื่องเหรอ ตามไปที่ฝั่งของชินละนะครับ หรือว่าเราขึ้นมาตรงนี้เลย บทที่สิบหก แทรกซึมเข้าตึกชินละ โอ้โห ไม่อย่างเท่ นี่คือที่เราขึ้นมาแล้วใช่ไหม โอเค
よし、止まれ。
โอเคแล้ว
大歓迎じゃねえか。
จัดขบวนต้อนรับใหญ่โตเลยวะ
こうしてみると
เห็นอย่างนี้แล้ว รู้สึกสิ้นหวังจังเลย
絶望的な気持ちになるね。
อ้าว ไงงั้นล่ะ
絶望は力だ。
บางครั้งความสิ้นหวังก็เป็นพลังนะ
時にはな。
ความสิ้นหวังกลายเป็นพลัง
まだ温存しておけ。
มาคิดกันให้รอบคอบอีกที
で、
อ้าว แล้วเอาไงอะ
どうすんだ？派手な正面突破か？
ฝ่าเข้าไปแบบซึ่งๆหน้า หันษาหน้าดูเลยนะ
絵になるぜ。
แต่เสียเวลาหน้าดูเลยนะ
お前たち何しに来てるんだ。
เราให้นายไม่รู้ทำไมกันเนี่ย
あ？
<laughs>
裏へ回ろう。
อ้อมไปด้านหลัง
この先に駐車場の入り口がある。
เราจะเข้าทางลานจอดรถ เอางั้นเหรอ ได้เลย ชิลลาบิลดิ้ง การแทรกซึม เข้าแทรกซึม เอ่อ เดี๋ยวนะ ทางไปไหนอะ อยากรู้อยากเห็นเหลือเกินเราเนี่ย โอเค ไม่ ไม่ได้เนาะ พอดีมันมีทางให้ไปก็ต้องมาสำรวจนิดนึงว่าจะมีอะไรหรือเปล่า ทำไมกล่องมันกระจายกันเนี่ย มันตีลำบากนะ ตีลำบากนะ อืม
完全に警戒態勢だよね。
คุมเข้มเรื่องปลอดภัยขนาดนี้เลยเหรอ รู้สึกเป็นเกียรติจังฮะ
光栄だぜ。
俺たち以外にも敵はいるんだ。
อาจจะมีศัตรูคนอื่นนอกจากเราก็ได้
アバランチの本体、
อาจจะเป็นอเวแลนหรือพวกอุไตก็ได้นะ
あるいは
ウータイとは休戦中だろうが。
ไม่ใช่พวกอุไตเหรอสงบศึกกันอยู่ไม่ใช่หรือไง
休みはいつか終わる。
การพักรบก็ยังมีวันที่สิ้นสุดไม่ใช่เหรอ เอาเอาเอาลงสิเฮ้ย ลงสิเฮ้ย ทีฟารออยู่นะนะ อย่าปล่อยให้ผู้หญิงรอนานสิครับ
この作品。
วันเวลาดื่มด่ำบนหอคอยที่สุดลงแล้ว ฉันแสดงเห็นเองว่าความกลัวที่แท้จริงมันเป็นยังไง
本物の恐怖なる。
俺たちの目的はエアリスの救出だ。
เป้าหมายของเราช่วยแอลิสเราไม่ต้องการความสนใจโดยที่ไม่จำเป็น
余計な騒動は避ける。うまく立ち回れ。
แอบแอบเข้าไปดีๆเออ
わーってるよ。
รู้แล้วนะ
俺の中で真っ赤に燃えてるこの反神羅の炎を
แต่วิญญาณฉันกรีดร้องอยากล้างแค้น แล้วจะทำยังไงกับไฟแค้นจินดากันล่ะ
どうしてくれようかって話だ。
ボムだって我慢する。
ต่อให้ระเบิดออกก็ต้องอดทนให้ได้ เข้าใจไหมบาเลตเข้าใจไหม นายจะโมโหร้ายไม่ได้นะ นายต้องอดทนนะเพื่อน บาเลตเป็นคนอารมณ์ร้อนนะ ร้อนไปบางทีอะ มีที่ให้นั่งขอนั่ง ขอแวะนั่งก่อนนะ แวะนั่งแวะซื้อของแป๊บ มีทั้งให้เก็บทั้งให้ซื้อ ครบครันซะเหลือเกิน โอเค ของไม่มีไม่เป็นไร ฟื้นฟูให้พีเลมพีเต็มแล้ว ไปกันต่อครับ เอาล่ะ เราจะเข้ายังไงไปดูกัน ไหนยังไงข่าวมีแผนว่าอะไรงั้นเหรอ อะไรอะ คัดสิ อย่าบอกนะ จะโดดลงใส่รถอะ
あれってシンラの車だよね。
คันนั้นคือรถของชิระใช่ไหม
飛び乗るぞ。
โดดเลย ฮะ ฮะ สัญญาณคืออย่างนี้เหรอ เอ่อ บาเลต นายต้องโดดแล้วนะ นายต้องโดดแล้วล่ะ สองคนนั้นไม่มีปัญหาหรอก แต่บาเลต โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ อันนี้คือเราเข้ามาแล้วใช่ปะ ในลานจอดรถ เอ่อ อัน
外はどうだった？
ข้างนอกเป็นยังไงบ้าง อันนี้คือไม่เห็นจริงๆแล้วข้างบนน่ะ ดูแต่ข้างล่าง ข้างบนไม่มอง ข้างบนน่ะ ข้างบน เฮ้ย ข้างบน มองอะไรข้างล่าง ใครเขาจะไปหลบกันตรงนั้น
そっちは異常なし。
ทางนั้นล่ะ ไม่ผิดปกติ
問題ない。
เรียบร้อยดี
了解。
รับทราบ เอ่อ เขาไม่มองบนกันเลย
よし、行っていいぞ。
โอเค เนียนก็เนียน เนียนก็เนียน
無事？
ผ่านด่านได้อย่างปลอด เออ ปลอดภัยไหมล่ะ บาเลตผู้ประมาท
なんだ貴様ら。
มาจากไหนกัน ข้างบนรถไง ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอเนี่ย โอ้โห
通ってもらう。
ก็อุตส่าห์บอกใบ้ไปตั้งนานแล้วอยู่ข้างบนรถ ข้างบนรถ ให้ตายเถอะ Triple Slash กับ Star Tower สองประสาน ไงล่ะ หยุด ไม่หยุดโว้ย
大歓迎だぜ。
うまく立ち回れと言ったはずだ。
ก็บอกแล้วให้แอบเข้าไปไง
不器用なもんでよ。
พอดีซุ่มซ่ามไปหน่อย
笑える気だった。
เออเออเออซุ่มซ่ามจริง
はて記憶にねえ。
ไม่เถียง โอ้โห โดนเต็มๆ มากองกันตรงนี้เยอะๆนะ ชอบชอบชอบ เวเวอร์
やってみな。舞い上がれ。
โอเค
俺好みの展開になってきたな。
โอ้ เก็บกวาดทีเดียวเรียบ
先を急ごう。
รีบไปต่อกันเถอะ
通用口が奥にあった。
น่าจะมีประตูซ่อมบำรุงด้านหลังนี่ โอเค อืม ประตูซ่อมบำรุงด้านหลังนี่
おい、
เอาไหม
どうなってる？本部と連絡が取れ。
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น ติดต่อศูนย์ใหญ่ไม่ได้เลย ศูนย์ใหญ่เป็นอะไรกันเหรอ มีอะไรช่วยบอกกันหน่อยได้ไหมล่ะ พอดีแวะมาทัศนศึกษาแถวนี้น่ะ เขาพูดว่าอะไรนะ ผมไม่ได้อ่าน <laughs> ปล่อยเขาบวกกันไป ทำอะไรน่ะ ทำอะไรน่ะนายน่ะ นายบี นายกับเราอ่ะเจอกันเลย โอเค เจ็บใช่ไหม โอเค เคาน์เตอร์ได้ทันพอดี เห็นนะว่าจะทำอะไรมันเห็นนะเว้ย เอาไป Maximum Fury แล้วก็ Star Shower ต่อไม่ต้องทำอะไรแล้วมั้ง ถ้าโดนขนาดนี้น่ะ จางจางจ้าจ้าจ้า เออ ดี ไม่เงียบดี มีวันนี้ก็เฮฮาอีกแบบ ไปทางไหน โอเค มีทางเดียวให้ไปแล้วล่ะ
面倒だ。
แกเป็นใคร ใครก็ไม่รู้ ผมแค่ผ่านทางมา อย่าถือสาเลย ก็แค่ คนที่ผ่านทางมาเท่านั้น ไม่ต้องคิดมากหรอกนะ ฝากที่ฟ้าจากการน้อง มาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ส่วนคนเดี๋ยวผมจัดการเองครับ มานะมานะ Infinity End ขอฟาดสักทีแล้วจะพอใจเลย เคลื่อนที่ดีนักเราอะ โอเค เรียบร้อยครับ
ざっとこんなもんだ。
เอ๊ะ เอ๊ะ ไปทางนี้เหรอ อ้าวไม่เหรอ แหมเราก็คนขี้สงสัยด้วย มีทางให้ไปก็อยากไปทุกทาง เอ้ย ให้ตายสิ ที่ฟ้าครับ ฝากจัดการน้องหมาเหมือนเดิมนะ อ้าว มันเกิดอะไรขึ้น ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก ผมแทบตั้งตัวไม่ทันเลยครับ ว่าจะใช้ไฟจากการสร้างมันจัดการง่ายกันเกินไปปะเนี่ย เอ ใช่ไหมนาย เอ ใช่ไหมเพื่อน นายคือ เอ นะเพื่อน
覚悟はいい。
ขอโทษครับ ฮิวผมที คุณพี่ ฮิวผมที แล้วก็ทีฟ้า ได้เวลา ใช้นี่หน่อย เปลี่ยนท่าบ้าง โอเค Stagger แล้วหนึ่ง Stagger แล้วสอง ไอ้ Stagger บ้างไม่รู้ แต่ที่รู้ Infinity End ใส่เลยแล้วกัน เอาล่ะทีฟ้า ได้เวลา Star Shower ปิดท้ายแล้วแล้วก็ ขอฮิวฮิวให้ฮาวดีครับ บาเลต ขอบคุณสำหรับฮิวครับ
終わりだ。
อ่า
片付いたか。
เรียบร้อย
通報されてないといい。
หวังว่าจะไม่มีใครมารายงานนะ
早くここを離れよう。
รีบไปจากที่กันเถอะ ฮาวก็บอกได้แค่ว่ารีบไป รีบไป แล้วก็รีบไป แล้วก็รีบไปครับผม โอเค ใจเย็นอ่ะ ไม่รีบอ่ะ ก็ ก็รีบนะ ก็รีบอยู่อ่ะรีบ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 แล้วกันรีบรีบรีบ โอเค เดี๋ยวนะ ไปถูกทางปะอ่ะ โอเค อันนี้อาจจะสั้นหน่อยนะครับ แต่ขออนุญาตตัด part ไว้ตรงนี้นะผม ไว้เจอกันใน part หน้า เราจะไปตะลุยในตึกของชินระกันแบบเต็มตัวนะครับใน part หน้าสำหรับ part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อน Good night and sleep well Bye แล้วเจอกันครับผม ผมเป็นที่ฟ้าแล้วก็บาเลตก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกัน part หน้า Bye.